คุณแก้วขา
โอเค สวัสดีจ้ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค
สวัสดีครับ
น้ำ
ค่
อืม
เสียงดูสดใสนะ
ะ
เออเออค่อยยังชั่ว
คะคุณแก้ว
คุณแก้วมาวันนี้แก้วมีอะไรจะแก้ว
เออ
มีปัญหาในหน้างานนะพี่ซึ่ง
อืม
งั้น
อยากจะแบบระบายแล้วก็อยากให้คนที่ฟังอยู่อ่ะเขาได้ฟังแล้วก็คิดตามเผื่อบางคนที่แบบเจอปัญหาเดียวกันหรือเป็นคนที่กำลังทำให้เกิดปัญหานั้นอยู่อะพี่เผื่อมันจะแก้ไขได้บ้าง
เออใครทำอะไรแก้ว
ค่ะ
พูดมา
หนูว่าเป็นพนักงานไรเดอร์บริษัทหนึ่งแล้วคือหนูอ่ะต้องเกริ่นก่อนว่าตอนเด็กๆอ่ะหนูเคยโดนร็อตไวเลอร์อะขย้ำแล้วมันก็เป็นความฝังใจว่าหนูอ่ะจะกลัวพวกแบบ
อืม เหรอ
จะกลัวหมา
หมาที่
โหล็อตล็อตไวเลอร์ใคร
กลัวกลัวมากกลัวถึง
ย่ำเลยเหรอแล้วหนูเจ็บเยอะไหมตอนนั้นอ่ะ
ก็กลัว
ทุกวันนี้ก็คือก็ยังมีรอยเขี้ยวแผลเป็นอยู่ที่ขาพี่
อ๋อที่
โอ
อืมก็
ขา
ก็ก็เป็นปมแหละ
้ย
อืม
ถ้าอย่างงั้นน่ะ
อืม
กลัวชนิดที่ว่าหนูสามารถยืนสั่นและร้องไห้ตรงนั้นได้เลยแค่แค่หมาวิ่งหาหนูอ่ะหนูสั่นเลยเราด้วยความที่เราต้องไปส่งอาหารให้ลูกค้าเราก็จะเลี่ยง
อือ ๆ ๆ
อ่า
ไม่ได้ว่าบ้านลูกค้าหลังไหนมีเลี้ยง
มันจะมีหมา
หมา
หมาหรือไม่เลี้ยง
หรือเปล่าเพราะเขาไม่ได้แจ้งมาในข้อมูลอืม
อ่า
ค่ะ
อ่า
ใช่เขาก็ไม่ได้แจ้งแ
อืม
ค่ะ
ต่พอหนูทำไปเรื่อยๆหนูก็จะแบบพอเห็นซอยที่แบบซอยนี้น่าจะมีแหละหนูก็ถาม
อืม
<chuckles>
พี่คะมีสุนัขไหม
อืม
ถ้ามีพี่ดูให้หนูหน่อยนะหนูกลัวมากบาง
อืม
เออ
บ้านก็คือก็จะเข้าใจ
อืม
แต่ไปเจอบ้านนึงที่เราแบบเรารู้สึกว่าเราไม่โอเคเลย
ยังไงคะ
ทำไมเขาบอกว่าอะไร
ก็คือ
ยังไงคะ?
เขาสั่งของแล้วหนูก็ไปส่งเรียกให้หนูเข้าไปส่งถึงในบ้านหนูก็กำลังจะก้าวเข้าไปในรั้วบ้านเขาอะแต่หนูได้ยินเสียงหมาหนูก็เลยหยุด
อืม อืม
หยุดดูว่ามันอยู่ไหน
อืม
ค่ะ
สักพักมันก็วิ่งออกมาหนูก็เลยบอกว่าพี่คะรบกวนดูสุนัขให้หน่อยค่ะหนูกลัวเขาก็ค่อยๆเดินออกมาซึ่งการเดินของเขาอะคือน่าจะพิการอะพี่เพราะเขาเดินแบบเหมือนคนเกิดอุบัติเหตุมา
อืม
เดินช้า
อืม
ซึ่งร้อน
โอเค
อ่า
อืมอืมอืม
ค่ะ ๆ
ใช่เดินกระเพกแล้วหมาเขามันจะกัดหนูหนูก็เลยบอกพี่ดูให้หน่อยเขาก็กันให้ตอนแรกพอตอนจะกลับหนูมีประสบการณ์ที่หมาไล่รถแบบบ่อยมากหนูบอกพี่คะรบกวนจับให้หน่อยได้ไหมคะ
อืม
ค่ะ
อืม
หนูจะไปแล้วเดี๋ยวมันกัด
อืม
โอ้ยมันไม่กัดหรอกใครมาส่งกี่คนก็ไม่เคยกัดสักคน
อืมอืมอืมส่วน
อา
บอกมันไม่กัดก็จะบอกว่ามันไม่กัดพี่อะค่ะเพราะพี่เลี้ยงมันแต่หนูไม่ได้เลี้ยงไงพี่ก็
ใหญ่ก็จะพูดอย่างนี้แหละ
ซึ่ง
ไปเหอะรีบๆไปเหอะพอหนูออกรถปุ๊บหมาเขาไล่หนูทันทีเลยพี่แล้ว
อืม
อืม
พื้นหน้าบ้านเขาอะมันเป็นดินลูกรังอะ
แล้วไงล้มอ่ะ
เกือบค่ะหนูกะตอนนั้นนะถ้าล้มอะจะเล่นคนก่อนหรือเล่นหมาก่อนดี
อ๋อ อ๋อ ใจเย็นใจเย็นแก้วหายใจลึกๆใช่ใช่
แก้วแก้วแก้ว หนูล้มหนูต้องดูตัวเองก่อนลูกหนูจะมา
เออ
มาเล่นคนเล่น
ใจเย็นเออ
เออ
หมา
เข้าใจลูก
เขาทำได้แค่ยืนมองหมาเขาวิ่งไล่หนูอะเพราะเขาวิ่งไม่ได้
คือพูดแล้วบอกแล้วเตือนแล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็ไล่กูจริงๆด้วย
ใช่ ใช่ไล่จริงๆไล่แบบล้มนี่กูกัดมึงแน่ประมาณเนี้ยพี่
เออ อืม อืมอืมอืม
อืม
ใช่
อืมอืม
แล้วพอไปบางบางบ้านนะพี่ไม่ได้เป็นแค่หลังเดียวนะเลี้ยงสุนัขบ้าน
โชค
อืม
มีรั้วแต่ปล่อยหมาอยู่นอกบ้าน
อืมแล้วยังไงทุกวันนี้แก้วมีปัญหากับการทำงานไหมทุกวันนี้ยังต้องเป็น
ใช่
remark ในไรเดอร์แก้วไหมว่าช่วยดูหมาให้ด้วยค่ะอะไรเงี้ย
ไม่เคยส่วนใหญ่ก็จะแบบว่าถ้าเกิดเจอแบบเป็นซอยก็จะถามลูกค้าก่อนเลยว่ามีไหมคะถ้ามีดูให้หน่อยถ้าเขาไม่สะดวกออกมาดูก็จะถามเขาก่อนว่ามันมันกัดไหมพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องระวังตัวเองให้ได้มากที่สุดอ่ะคือมันจะมีประมาณว่าพอกัดปุ๊บไม่ใช่หมาฉัน
เออเออ อืมอืม อืม
ไม่ใช่หมาฉันมันจะเป็นแบบเนี้ยเยอะ
หมาแถวบ้านเลี้ยงแบบว่าเอาข้าว
อืม
ใช่ฉันแค่ให้แค่ให้ข้าวกิน
ให้กินเฉยๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้าใครเอาข้าวให้หมากินน่ะแล้วถ้าหมาตัวนั้นมันไปทำอะไรอะตามกฎหมายอะถือว่าเป็นแบบกึ่งเจ้าของเลยนะเนี่ยมีคนบอกว่าบางทีขนาดกัดไปแล้วก็ยังอุทานออกมาเลยครับว่าแหมปกติมันไม่กัดคนนะ
ใช่แล้วหนู ว่าแบบ ใช
ง่ำไป่แล้วไงอืม
ในชีวิตหนูเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ไล่กัดนะอย่างซอยแถวบ้านหนูเนี่ยมันจะมีกลุ่มหนึ่งมันกัดยางรถแตกอะพี่คือพอไปบอกเจ้าของปุ๊บโอ๊ยหมาอะไรกัดยางรถแตก
แก้วเจอบ่อยไหมอะ
เขาบอก
ก็หมามึงไง
<chuckles> หมา
หนูเจอบ่อยไหมอะตลอดการทำไรเดอร์มาเนี่ย
อืม
เจอบ่อยนะคะพี่แต่บางบ้านก็น่ารักลูกค้าดีๆก็มีพี่เขานั่งกอดไว้ให้หนูเลยพอเขารู้ว่าหนูกลัว
อืม อ่าอันเนี้ยรู้อ่าก็ดี
นั่นแหละอย่างอย่างนั้นก็น่ารักพี่แต่อย่างอย่างอีกแบบหนึ่งก็ไม่ไหวเข้าใจว่าหมาคุณน่ะน่ารักแต่หมาคุณก็ไม่ได้ทำตัวน่ารักกับคนอื่น
อืม อืม
แต่โอ้โหแต่แก้วทำอย่างนี้ก็ต้องเจอทั้ง
อ๋อ เหมือนต้องเปิดเพจว่าหมาคุณไม่ได้น่ารักกับคนอื่น
รักสำหรับกับ
อ
เสมอไปอะไรใช่ไหม
ไรเดอร์เออืหมาคุณไม่
ม
เหมือนเหมือน
น่ารักสำหรับไรเดอร์เสมอไป
เออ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 ไปเปิดเพจป่ะ
ไอหมาที่มันมีเจ้าของมันยังโอเคไงแต่อีหมาด้านนอกอ่ะ
อืมตั้งกรุ๊ปก็ได้ให้ไรเดอร์เข้ามาแบบแชร์ประสบการณ์แบบหนีหมากันน่าจะเจอกันเยอะอะ
อืม แต่ปกติ แต่ปกติไรเดอร์มันเขาเขียน condition ตัวเองไม่ได้นี่
กลัว
หรือ
เออ
หมา
ว่าเจ้าของหมาดูแลหมาหน่อยดีกว่า
ดูแลหมาหน่อย
คือเราจะคิดว่ามันไม่กัดหรอกมันไม่กัดหรอกคือบางทีถึงไม่กัดก็ไม่ได้อยากให้เข้ามาใกล้
ใช่ใช่ ใช่บางทีเขากลัวแบบไม่ใช่ว่ากัดไม่กัดอ่ะ
เขากลัว
นี่
มันเป็นสัตว์ที่คุยกัน
อืม
ใช่
ไม่รู้เรื่องคือเขาคุยกับหมาไม่รู้เรื่อง
ใช่ใช่
หมู่บ้านนี่ก็มีปัญหาว่าแบบถ้าเอาหมาออกมาจะต้องมีสายจูงและต้องจูง
อืม
ใช่ใช่ใช่
ตลอดก็ยังมีคนที่เขาแบบปล่อยซึ่งเออไม่ได้ซึ่งมันไม่ได้ไง
ปล่อยก็มี อืม
เราลองเอาตัวเงินตัวทองไปปล่อยป่ะ
คือส่วนใหญ่อะพี่
อืม
ชอบเลี้ยงแล้วปล่อยให้มันเดินเพ่นพ่านอยู่นอกบ้านซึ่งไม่คือถ้าคุณต้องการที่จะเลี้ยงสุนัขไว้เพื่อเฝ้าบ้านอะคุณควรเอาไว้ในบ้านเพราะขโมยอะจะขึ้นบ้านคุณก็ต่อเมื่อมันเข้าบ้าน
อืม
แต่ถ้าปล่อยอย่างเงี้ยแล้วเราแค่ขี่รถผ่านอ่ะหมาคุณไล่แล้วเกิดเรารถล้มขึ้นมาขาเราหักใครจะรับผิดชอบผลการกระทำต่างๆซึ่งแบบทุกคนมีภาระมีหน้าที่ที่ต้องดูแล
อืม โอเค
อ่ะอันนี้เป็นความ
อย่างหนู
อืม
อ่ะ
ในใจจากไรเดอร์นะคะ
ลูก
เออ
เออฝากหน่อย
สำหรับ
พี่รับเรื่องไว้ให้
สำหรับบ้านที่มีสุนัขนะคะอ่ะเผื่อใครได้ยินเขาจะได้เข้าใจหัวใจอกใจเราเนาะ
อ่า
แล้วอย่างของแก้วคือมันเป็นปมอ่ะเขาโดนกัดมาก่อนไม่ดี
ใช่แล้วมันก็ไม่สามารถตอบโต้กับหมาได้ไงเข้าใจปะ
ไปเตะก็ไม่ได้อีก
ทำให้หมาสติแตกหรือขวัญเสียมันก็ไม่ได้อีก
นี่
ตอนเนี้ยมีหลายคนแนะนำพวกอุปกรณ์ไล่หมา
หนู
เครื่องไล่หมา
มันมัน มันมีเยอะมันมีแตรมีสเปรย์สมุนไพรที่เป็นกลิ่นที่หมาไม่ชอบแต่ไม่เป็นอันตรายมีอุปกรณ์ไล่หมา
อ่า
ลองเข้าไปหาดูแก้วอาจจะมีบางอย่างที่ช่วยเราได้
หนูเคยมีวิธีหนึ่งซึ่งตอนนั้นอ่ะหนูจะทำได้ก่อนเนื่องแบบหนูโมโหจริงๆแล้วหนูต้องปกป้องลูกอ่ะ
อ่า คือ
ก็คือมันจะมีหมาแถวบ้านอ่ะฝูงเก่า มันจะชอบไล่รถมากแล้วแบบ
อ่า
วันนั้นคือโมโหจริงๆสิ่งที่ทำคือหนูจอดแล้วหนูก็ลงไปเห่าใส่มัน
แก้วลูก
บอกแล้วไงบางทีอ่ะเราเราไปตีกับหมาไม่ได้
ครับครับ
แก้ว
หมาไม่รู้เรื่อง
เห่าแข่งกับหมาแล้วเหรอแก้ว
ใช่
แก้วไปใช้เครื่องดีกว่าพี่
ใช้แต
แก้วต้อง
ว่า
่
เออใช้แต่ดีกว่านะ
แก้วต้องหายใจลึกๆนะลูก
มันตอนนั้นมันทำอะไรไม่ได้ไงพี่มัน
เข้าใจเข้าใจ
เออ
โมโห
แก้ว
เข้าใจเข้าใจมันก็สู้สุด
แล้วแล้วลูกอยู่กับลูก
เข้าใจเข้าใจ
ตัวละ
อยู่กับเราเราต้อง
เข้าใจ
ดีไม่ลงไปไฟท์กับหมา
ปกป้องลูกก่อน
วันนี้เราลาหูแหละ
เออ
วันนี้ลาหูแหละ
วันนี้ นะแก้วเดี๋ยวนะขอให้เป็นกำลังใจในการประกอบประกอบอาชีพไรเดอร์นะคะขอบคุณค่ะแก้ว
ครับ ขอบคุณแก้วครับ
คงจะคลายเครียดให้บ้างนะคะ หลังจากที่ฟังมาตั้งแต่ต้นก็
ได
ครับ
้
คือแบบเดี๋ยวเริ่ม
ได้ได้
สายต่อไปอ่ะจะเป็นหมาโทรมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเคยเจอไรเดอร์มาเห่ากลับ
จะเครียด
คือพี่หายเครียดขึ้นเยอะจังหวะที่แก้วลงไปเห่ากับหมาเนี่ยแหละ
เออมันเออ
สบายใจขึ้นเยอะเลย
นะแก้วนะขอบคุณค่ะ
ครับครับครับ
เออ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ